ผัดวันประกันพรุ่งเป็นคำที่ใช้เรียกการที่ไม่ยอมลงมือทำงานหรือหน้าที่ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วจนกว่าจะใกล้ถึงเวลากำหนดส่งงาน การเลื่อนเวลาทำบางสิ่งออกไปอาจเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่หากผัดวันประกันพรุ่งจนเป็นนิสัยอาจส่งผลเสียต่อการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตได้ ผู้ที่มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง มักตั้งใจหลีกเลี่ยงการทำงาน โดยพยายามหาข้ออ้าง ที่ทำให้ตนเองไม่ได้ทำงานนั้นให้เสร็จสิ้น นิสัยนี้พบบ่อยในวัยเรียนและวัยทำงาน โดยพบว่าคนทำงานกว่าหนึ่งในห้าประสบปัญหาในการทำงานจากนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง และส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว บทความนี้ได้รวบรวมสาเหตุผลกระทบและเทคนิคแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งมาให้ได้นำไปปรับใช้กัน ผัดวันประกันพรุ่งเกิดจากอะไร หลายคนอาจสงสัยว่านิสัยผัดวันประกันพรุ่งเกิดจากอะไร นักจิตวิทยาศึกษาปัจจัยต่างๆที่ทำให้คนมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง โดยเชื่อว่าอาจเกิดจากความคิดและลักษณะนิสัยส่วนตัวของแต่ละคน เช่น ความมั่นใจในตัวเองต่ำ ความวิตกกังวล และความไม่อยากทำงานที่ยาก ซึ่งนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง มักพบในกลุ่มคนที่มีลักษณะนิสัยต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เชื่อว่าการทำงานให้สำเร็จจะต้องอยู่ในช่วงที่อารมณ์ดีก่อน คนกลุ่มนี้มักใช้ข้ออ้างว่าตอนนี้สภาวะอารมณ์ไม่ปกติ และยังไม่พร้อมเริ่มทำงาน และหันไปทำกิจกรรมอื่น ที่ชอบแทน เช่น การเล่นเกม และการดูภาพยนตร์ ซึ่งพบว่าโซเชียลมีเดียอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้หลายคนใช้เวลากับการท่องอินเทอร์เน็ตแทนการทำงาน และอาจนำไปสู่นิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้มากขึ้น สอง กลัวความล้มเหลวจากการทำงาน ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจมีความมั่นใจในตัวเองต่ำ ทำให้ไม่กล้าลงมือทำงาน หรืออาจเป็นผู้ที่รักความสมบูรณ์แบบ ซึ่งตั้งมาตรฐานในการทำสิ่งต่างๆไว้สูง จึงคิดว่าไม่มีทางที่จะทำงานได้ดีตามที่หวังไว้ และอาจทำให้เกิดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้ สาม เชื่อว่าตัวเองจะมีแรงกระตุ้นให้ทำงานได้ดี ในสภาวะกดดัน คนกลุ่มนี้มักเลื่อนเวลาออกไปเรื่อยๆ และรอให้ใกล้ถึงกำหนดส่งงานจึงค่อยเริ่มทำงาน ห้า ไม่สามารถจัดการงานที่ได้รับมอบหมายได้ โดยอาจเกิดจากการขาดทักษะแก้ปัญหา รวมทั้งความยากและจำนวนงานที่มากเกินความสามารถ ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่รู้ว่าควรเริ่มทำงานอย่างไร และไม่สามารถวางแผนการทำงานได้ จึงเกิดการสับสนและมักเริ่มทำงานที่ง่ายที่สุดก่อน แม้จะมีงานอื่นที่มีกำหนดส่งก่อนก็ตาม หก มีภาวะหมดไฟในการทำงาน ซึ่งเป็นภาวะของการรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ และหมดแรงจูงใจในการทำงาน ทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ คนกลุ่มนี้มักเลื่อนเวลาการทำงานออกไป เพราะรู้สึกหมดพลังและขาดแรงกระตุ้นในการทำงาน ผัดวันประกันพรุ่งและผลกระทบต่อสุขภาพ การผัดวันประกันพรุ่งและผลกระทบต่อสุขภาพ การผัดวันประกันพรุ่งอาจช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดและกดดันจากภาระหน้าที่ไปได้ในช่วงแรก แต่ในที่สุดแล้วเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานที่ต้องทำได้ การเร่งทำในช่วงใกล้ถึงกำหนดส่งอาจยิ่งทำให้เพิ่มความเครียดและวิตกกังวล ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ สุขภาพกาย สุขภาพจิต รวมทั้งอาจกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกด้วย ผู้ที่ผัดวันประกันพรุ่งจนเป็นนิสัย มีปัญหาทางสุขภาพเช่น นอนไม่หลับ ระบบการย่อยและการขับถ่ายแปรปรวน และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงจากความเครียด นอกจากนี้การไม่สามารถแบ่งเวลาอย่างเหมาะสม อาจทำให้กินอาหารไม่เป็นเวลา และไม่มีเวลาพักผ่อนและดูแลสุขภาพ จึงอาจมีความเสี่ยงในการเกิดอาการเจ็บป่วยอื่นๆ ตามมา อย่างความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด เทคนิคเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง การปรับความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง อาจช่วยให้รับมือกับนิสัยผัดวันประกันพรุ่งได้ โดยอาจใช้วิธีการต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้เวลาตัวเอง เมื่อได้รับมอบหมายงานมา เป็นธรรมดาที่เราอาจรู้สึกสับสน และไม่รู้จะเริ่มการจัดการกับงานอย่างไร การให้เวลาตัวเองในการวางแผนการทำงาน จะช่วยให้จัดการงานที่มีอยู่ในมือได้อย่างเป็นระบบ สอง จัดตารางการทำงานในแต่ละวัน โดยไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกกดดันจนเกินไป และคำนึงถึงลำดับความสำคัญของงานเป็นหลัก ซึ่งอาจเริ่มทำงานที่มีกำหนดส่งเร็วที่สุดก่อน แล้วจึงตามด้วยงานอื่นที่มีกำหนดส่งช้ากว่าเป็นลำดับถัดต่อไป สาม ตั้งใจทำงานตามแผนที่วางไว้ และไม่หาข้ออ้างในการเลื่อนเวลาออกไป สี่ ไม่ทำกิจกรรมอื่นที่อาจทำให้เสียเวลาในการทำงาน อย่างการนอนเล่นและเล่นโทรศัพท์มือถือในเวลาทำงาน ห้า หากงานที่ต้องทำมีความยากและซับซ้อน อาจแบ่งงานเป็นส่วนๆ และทำวันละขั้นตอน เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดในการทำงานมากเกินไป ห้า ปรับความคิดของตัวเอง ความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดา และไม่มีใครประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง หากเกิดข้อผิดพลาดไม่ควรโทษตัวเองเกินไป และนำไปปรับปรุงในการทำงานขั้นต่อไป หก ปรึกษาเพื่อนและอาจารย์ หรือพูดคุยกับหัวหน้า งานเพื่อหาวิธีการทำงานที่เหมาะสม เช่น ปรับลดปริมาณงาน หรือมอบหมายให้คนอื่นมาช่วยทำงานแทนเป็นต้น เจ็ด ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อทำงานสำเร็จเพื่อให้มีกำลังใจในการทำงานชิ้นต่อไป การเลื่อนเวลาทำงานออกไป เมื่อมีเหตุจำเป็นนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่หากจงใจเลื่อนการทำงานบ่อยๆ ครั้งจนเป็นนิสัยอาจทำให้เกิดปัญหาในการเรียนในการทำงาน และส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ จึงควรเลิกมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ด้วยการปรับความคิดและเริ่มลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้จะทำให้สามารถสะสางงานและในแต่ละวันได้อย่างเหมาะสม และไม่ทำลายสุขภาพในระยะยาว